ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขเด็กน้อยแฝดกับเลขความฝัน เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ เด็กน้อยแฝดนี่จับลอตเตอรี่อย่างละ20ใบนะคะ โค้งสุดท้ายจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อเมื่อตะกี้นี่หนูโอนตังเขาบัญชีพ่อ FC เพิ่นฝากมาร่วมทำบุญกับเด็กน้อยแฝดมีอยู่สองท่าน คุณทองสา500 บาท พี่แก้ว200 บาท รวมเป็นเงิน700 บาทนนทิยาโอนเข้าบัญชีพ่อเมื่อตะกี้แล้วก็ส่งไปสลิปไปทางไลน์แล้วค่ะ
ครับ
คือได้ยินว่ามีโค้งสุดท้ายแล้วแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับโค้งสุดท้ายจะเจอเลขดังเขานะจะซื้อได้หรือเปล่าแต่เขาก็เน้นตัวเดียวเองครับ
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ เอาของเด็กน้อยแฝดก้อนแล้วก็จะมีของพ่อตามนำกันในคลิปเดียวแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ ได้
ครับพร้อมหรือยังครับ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวเปิดข้อมูลก่อนครับ ฮัลโหลครับพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เด็กน้อยแฝดโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายของวันที่1 กุมภาพันธ์ปี2567นะครับ เขาให้เน้นตัวเดียวคือ483ครับ
483
ครับ483แล้วก็83
83
ครับ แล้วก็38ครับ
38
ครับ
เป็นตัวเน้นแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับ83ตัวเน้นแล้วก็มีตัวรองอีกครับ
อันนี้
83ตัวเน้นแล้วก็38ครับ ตัวรอง
ค่ะ
ไอ้เครื่องผมไม่ค่อยจะได้ยินไม่รู้เป็นไร
ค่ะนนทิยาได้ยินชัดอยู่ค่ะ
ครับคุณนนทยาได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนอยู่ค่ะพ่อ
ครับโอ้ ครับครับเอาทีนี้4884ครับตัวกันครับ
ตัวกัน
ครับ
48 84
ไปปี ครับล่างก็ให้เน้น82 28ตัวรองครับ
ล่าง82 28
ครับเน้นที่82ครับ
เน้นที่82
ครับ
เพิ่นจับลอตเตอรี่ไปค่ะพ่อ
ครับจับไอ้483ครับจับได้20ใบครับ
อ๋อ483นี่20ใบ
ครับแล้วก็82 20ใบครับ
82นี่ก็20ใบ
ครับ แต่ไม่รู้ว่า ตัวเลขดังเขาไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่าหรือมีแต่รัฐบาลนะครับ
ซื้อเอกชนก็บ่รู้จะซื้อได้บ่เลขติดแปดนี่รู้สึกว่า <laughs> สำนักใดเพิ่น เจ้าใดเพิ่นก็บ่รับเพิ่นก็ย้านคือกันนะคะเพราะว่าเพิ่นก็หมดไปหลายล้านนะคะ
ครับ
มีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะเลขเด็กน้อยแฝด
ครับมีแค่นั้นแหละครับเน้นก็เน้นหางเดียวด้วยครับ
เน้น
เน้น83กับ483แล้วก็ ล่างก็เน้นที่82เม็ดเดียวเหมือนกันครับ
82นี่82นี่เน้นล่าง
ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวหนูทวนจักหน่อย
ครับ
สรุปว่าโค้งสุดท้ายของเด็กน้อยแฝดนี่เพิ่นให้483กับ83กับ38นี่เป็นบนเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้แม่เพิ่นน่ะ483นี่20ใบ สำหรับโตกันนี่เป็น4884ข้างบนแม่นบ่ค่ะนนทิยาเข้าใจถือบ่
ครับถูกต้องครับ
สำหรับข้างล่างนี่เพิ่นให้8228ตัวเน้นคือ82เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้แม่เพิ่น82คือ20ใบนนทิยาลงถือว่าค่ะพ่อ
ครับถูกต้องครับ
นะคะแนวทางของเด็กน้อยแฝดหลังจากนั้นก็จะเว้าต่อเป็นโค้งสุดท้ายของพ่อยอดแม่นบ่ค่ะ
ครับ
โอเคนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับเมื่อคืนนี่ฟังใครจะสว่างเลยนะครับ
อ๋อฝัน
เลขฝันของอาจารย์ยอดนะครับ ฝันเห็นเลข65ชัดเจนเลยครับ
652โตแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับทีนี้ผมก็เอา3ตัวแถมให้ครับ แล้วก็มีไอ้เลขกันแทนเลขดังด้วยแล้วแต่ FC จะพิจารณาเอาครับเอาทีนี้3ตัวครับ
ค่ะ3ตัว
นี่เลขฝันเลยเอาตัวหลักร้อยประกอบครับ665ครับ
เป็น6 6 5
แล้วก็566
5 6 6ค่ะ
แล้วก็65
65
แล้วก็66ครับ
66
ครับเน้นที่65ครับ
เน้น65
ครับตามตัวก็เน้นที่665ครับ
ค่ะ
ครับเอาทีนี้ เลขที่ ลบเลขลบแทนเลขดังครับ035ครับ
035
624
624
ครับแล้วก็3524ครับ
35กับ24
ครับส่วนล่างให้ซื้อ05เม็ดเดียวครับ
ข้างล่าง 05เม็ดเดียว
ครับแล้วก็50ตัวกลับ
อ๋อ50
ครับสามารถซื้อได้ทั้งบนและล่างครับ
ชุดนี้เป็นชุดกันแม่นบ่ค่ะพ่อ
สำหรับ ครับ ชุดกันครับแต่ตัวเน้น ทั้งบนและล่างครับคือ56 65ตัวเดียวครับ
65นี่บนล่าง
ครับคือฝันเห็น ก็จะสว่างแล้วเห็นชัดเจนเลยครับเห็น แต่ตัวไม่แดงครับตัวธรรมดานี่แหละครับ
ค่ะสำหรับแนวทางของอาจารย์ยอดโค้งสุดท้ายอาจารย์ยอดฝันเห็นเลข65หางเดียวแต่ว่าอาจารย์จับหลักร้อยใส่คือเป็น665เป็นตัวเน้น ตัวกันก็คือ566แล้วก็ตัดให้2ตัวคือ65เป็นตัวเน้น66ลองลงมา สำหรับชุดกัน เพื่อซื้อบ่ได้ก็จะมี035 624ตัดให้2ตัวก็จะมี35กับ24สำหรับเลขล่างให้มา05 50ตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ครับสุขกันครับ
สำหรับเลขน้อยแฝดก็มีตาม ที่นนทิยาลงมันบ่ค่ะอ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดหรือพ่อยอดบุรีรัมย์นะคะเป็นโค้งสุดท้ายของเด็กน้อยแฝดแล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายของสูตรคำนวณของพ่อยอดนะคะแล้วก็จะมีความฝันของเพื่อนนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายตัวเลขอีกรอบนึงนะคะ แนวทางโค้งสุดท้ายของเด็กแฝดนะคะเด็กแฝดเพิ่น จับลอตเตอรี่ให้แม่เพิ่นนี่คือ483 20ใบนะคะ แล้วก็ เพิ่นเน้น83นะคะรองลงมา38นะคะ แล้วก็โตกันนี่จะมี44884นะคะ สำหรับข้างล่างนี่เพิ่นให้ 82 20 ใบนะคะ จับลอตเตอรี่ให้ 82 20 ใบนะคะ ตัวกลับก็คือ 28 นะคะ เท่ากับว่าเพิ่นเน้น 83 กับ 82 เด้อค่ะ เด็กน้อยแฝดนะคะ สำหรับแนวทางของพ่อยอด พ่อยอดฝันเห็นเลข 65 นะคะ ฝันเห็นเลข 65 แล้วเพิ่นก็บอกว่าหลักร้อยเพิ่นจับ 6 ใส่นะคะ สูตรคำนวณของเพิ่นก็เป็น 665 เป็นตัวเน้นนะคะ ตัวกลับก็คือ 566 นะคะ เพิ่นตัดให้จะมี 65 กับ 66 นะคะ เน้น 65 สำหรับเลขชุดกันก็จะมี 0 3 5 6 2 4 นะคะ ตัด 2 ตัวจะมี 35 กับ 24 นะคะ สำหรับเลขล่างเพิ่นก็ให้ 05 กับ 50 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ หรือพ่อยอดบุรีรัมย์ แนวทางของเด็กน้อยแฝดนะคะ